สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะได้เอาอ้อยนะคะ มาฝากแม่คำมาที่ไทยทัพยาสัปวรีนะคะ ตาไม่ว่างนะคะ ให้พี่ควานไปรับ พาเอาอ้อยมาส่งน้องนะคะ จะได้ทานหวานๆ กับเขาบ้างนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ไม่มีเพื่อนเลยแม่คำมานะคะ โดดเดี่ยวนะคะ พี่ควานก็ต้องไปทำงานนะคะ กะเช้า ตอนกลางวันนางก็จะอยู่เชือกเดียว ยายก็ไปมาก็ลำบากนะคะ เพราะว่าต้องดูแลแม่วารีที่ป่วยนะคะ เพราะว่าจะทิ้งไม่ได้ วันนี้ก็ให้ตาดู ยายก็มานะคะ ต้องผลัดกัน เพราะว่าช้างเราไม่สบายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลกันไป เสียงแม่คำมาเล่นโซ่นะคะ แม่คำมา ตอนกลางวันนะคะ พี่ควานก็จะไปทำงานนะคะ เพราะว่าพี่ควานก็ต้องมีครอบครัวนะคะ ที่ต้องดูแล เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจนะคะ ช้างก็ต้องดู งานก็ต้องทำนะคะ เพราะมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆ นะคะ ช่วยๆ กันไป ยายก็เข้าใจนะคะ ทุกสถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะแย่นะคะ แย่มากๆ เลย เพราะว่าโควิดนะคะ รอบ 3 นี้ระบาดหนักมากนะคะ ไม่แสดงอาการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่ๆ FC นะคะ จะไปไหนมาไหนนะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ ป้องกันโรคนะคะ เยอะแยะมากมาย น่ากลัวนะคะ งวดนี้ รอบ 3 งวดนี้น่ากลัวมากนะคะ อันนี้นะคะเป็นที่นอนนะคะของแม่คำมานะคะ ฝนตกนะคะ เฉอะแฉะ ที่นอนด้วยนะคะ อยู่ตอนกลางวันด้วยนะคะ เพราะพี่ควานต้องไปทำงาน สาวเจ้าก็ต้องอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ อยู่แบบโดดเดี่ยวเลย คิดถึงหนูนะลูก อยากให้ไปอยู่ด้วยก็ไปไม่ได้เนาะ เมื่อไหร่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะลูกเนาะ สักใบก็ยังดี เราจะได้ไปอยู่ด้วยกันเนาะ ก็เป็นแค่ความฝันนะคะ แต่เรื่องจริงคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเราไม่รู้ เราไม่อาจจะคาดเดาได้ เพราะฉะนั้นเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด และก็ทุกๆ วันให้ดีที่สุดก็พอนะคะ ยายก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ผู้ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ ของเรานะคะ ช่วยอุดหนุนผลไม้ และก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ วันนี้มาถ่ายลูกสาวให้ดูนะคะ แม่คำมา อายุนางตอนนี้ก็ย่าง 36 ปีแล้วนะคะ 36 ปี สาวสวยนะคะ กระปุกลุกเลยนะคะ เหมือนออมสินเลยตอนนี้ พี่ควานก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ตอนนี้ยังหาพี่ควานคนใหม่ยังไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องรอรอไปก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่คำมาด้วยนะคะ ผู้โดดเดี่ยวนะคะ วันนี้ยายก็มาถ่ายให้ดูก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ ยายก็จะขอจบคลิปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ